สวัสดีครับผมสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง จ๋าหน้าโจร Channel ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา คุยกันเรื่องของเขมรเนาะของไอเซนเนาะ ก็อยากจะบอกให้พี่น้องชาวเขมรหลายๆคนเนาะอยากให้เขา ฉลาดขึ้นสักที เพราะว่าสมัยนี้มันเป็นสมัยของเน็ตของคอมพิวเตอร์ของโทรศัพท์เนาะ แต่ว่าคนแก่บางคนนะอย่างไอ้ฮุนมาเน็ตนะ มันยังคิดว่าเป็นสมัยก่อนนะที่มันจะหลอกใครก็ได้ <coughs> ทั้งที่ทุกวันนี้มันทำทุกอย่างทำเสร็จ มันโบยมาให้ไทยทำอะไรเร็วๆทุกอย่างปุ๊บมันจะส่ง เขาเรียกว่าส่งงานให้ไทยตลอด ตัวเองทำเลวแล้วมาโยนให้คนอื่นเลวหาว่าไทยทำอย่างง้นอย่างนี้ ทั้งที่สมัยนี้ ข่าวสารมันอยู่ในมือถือหมดแล้ว ส่วนมาก ข่าวมันอยู่ติดตัวคนตลอดเพราะว่ามันไม่ใช่สมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนคือ คนที่จะรู้ข่าวได้คือจะต้องดูโทรทัศน์ จะต้องมาทำงานกลับบ้านนู่น ตอนหยกตอนเย็นนู่นแหละถึงจะได้รู้ข่าวว่าใครทำอะไรไว้มั่ง แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วทุกวันนี้ ข่าวสารมันอยู่กับตัวเราตลอด24ชั่วโมงตลอด ไม่ใช่ตลอด24ชั่วโมงหรอก พูดถึงว่า อยู่กับเราทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ เพราะสมัยนี้ข่าวสารมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะว่า ไอ้ฮุนมันเก่ง มันยังสามารถพยายามหลอกคนนู้นหลอกคนนี้ ทั้งที่สมัยเนี้ยมึงจะหลอกใครไม่ได้อีกแล้วเพราะสมัยเนี้ยข่าวมันอยู่ในมือถือกันหมด ข่าวมันอยู่ในตัวคนทุกวินาทีไง แต่ ด้วยความที่อีกอย่างหนึ่งนะมันทันสมัยนะ มันเล่นโซเชียลได้แต่ในความทันสมัยของมัน มันก็ยังคงเป็นคนโบราณอยู่ดีเป็นคนแก่โบราณ ที่มันพยายามจะหลอกคน โดยที่มันลืมคิดไปว่า คนอื่นเขา เสพข่าวสารจากมือถือกันหมดแล้ว ข่าวสารข่าวไม่ใช่ข่าวบ้านการเมืองหรอกเขาเรียกว่าข่าวทั่วโลกอ่ะ มันอยู่ในตัวของทุกๆคนทุกวินาทีอยู่แล้ว ด้วยความเป็นคนแก่โบราณเนาะมันลืมคิดจุดนี้ไป ทั้งที่มันพยายามทำทุกอย่าง เรื่องของเรื่องก็คือมันหลอกคนในประเทศมันได้นะ การที่มันหลอกคนในประเทศมันได้หลอกให้คนในประเทศเชื่อว่ามันคือเทวดา มันคือคนที่ดีที่สุดในโลก มันคือพ่อพระของคนในประเทศมันนะ นั่นแหละคือความเสียเปรียบของมันก็คือว่ามันลืมคิดจุดนี้ไป ด้วยความที่มันเคยหลอกคนในประเทศได้อะ มันก็ชะล่าใจไงมันก็ได้ใจอะมันคิดว่ามันจะหลอกคนทั้งโลกได้ มันก็ พร่ำไปเรื่อยมันหลอกยิ่งมึงหลอกคนทั่วโลกออกโซเชียลเท่าไหร่ ยิ่งคนทั่วโลกเขารู้ เขาเรียกว่ารู้สันดานมึงเยอะเท่าไหร่อ่ะ มันเป็นการที่มึงฆ่าตัวเอง โดยที่ศัตรูแล้วว่า ฝั่งตรงข้ามมันอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย ฝั่งตรงข้ามอยู่นั่งอยู่เฉยๆรอดูมันเผาตัวเองแค่นั้นเอง เพราะว่ายิ่งมึงออกมาใส่ไฟมึงยิ่งมึงออกมาใส่ความคนอื่นเยอะเท่าไหร่ มันก็คือมันแปลว่า มึงยิ่งมึงจะฆ่าตัวเองเยอะเท่านั้นยิ่งมึงจะ ประโคมอาวุธใส่ตัวของมันเองเท่านั้น เพราะว่าสมัยนี้มันคนเขารู้หมดแล้วมันไม่มีใครหลอกใครได้หรอก สมัยนี้คนเขาฉลาดเวลาเขาเสพข่าวนะ เขารู้ว่าอันไหนข่าวจริง อันไหนข่าวปลอม อันไหนข่าวใหม่อันไหนข่าวเก่า คนสมัยนี้เขาไม่ได้โง่ให้ คนอย่างไอ้หุ่นหลอกอีกแล้ว ส่วนมากที่มันหลอกได้ก็คือ มันหลอกได้แค่ คนในประเทศมันแค่นั้นเอง เขมรเลยทุกวันนี้ไอ้คนเขมรถึงได้ออกมา พูดว่าไทยเยาะเย้ยไทยต่างๆนานาเยาะเย้ยทุกเรื่อง ทั้งที่พวกมันไม่มีจะกินนะ แต่มันก็พยายามจะมาเยาะเย้ยไทยนะไอ้พวกคนเขมรโง่ๆบางกลุ่มอ่ะ ไอ้คน เชื่อว่านะไอ้บางกลุ่มอ่ะกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่อยู่ในประเทศมันอ่ะ ที่ไอ้พวกตระกูลเนี้ยมันพยายามปิดหูปิดตาม ที่มันไม่ให้มีเน็ตไม่ให้มีอะไรก็คือว่าเป้าหมายมันก็คือ มันไม่ให้ คนในประเทศมันอ่ะ มีหูมีตามีความฉลาดกันนะมันต้องการปิดสมองปิดตาของคนในประเทศ ทุกวันนี้เป็นไงตอนใหม่ๆอ่ะ เห็นคนไอ้คนเขมรนะมันออกมาทำคลิปทุกคนเลยนะ ฉีกแบงค์20เผาแบงค์20แต่ว่าน่ะมันเป็นกรรมปัจจุบันของมัน ยิ่งมึงฉีกแบงค์20ปุ๊บ น่ะคือมึง อดข้าวไปแล้ว1 วัน พูดง่ายๆก็คือถ้าคนที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะเขาจะฉลาดเพราะอะไรอยู่ในประเทศไทยอ่ะ เขามีเน็ตดู เขาทำงานเขาได้มีเงินซื้อกิน มีเงินซื้อเน็ตใช้ ไอ้คนเขมรที่อยู่ในไทยเขาถึงไม่โง่เหมือนไอ้คนเขมรที่อยู่ ในประเทศมันไง เพราะไอ้คนที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเขามีเน็ต คือเขาได้เสพข่าวสารได้ตลอดอ่ะ เขารู้ว่า ไอ้ขณะที่ไอ้พวกคนเขมรที่อยู่ในเขมรนะมาทำคลิปเยาะเย้ยไทยอย่างโน้นอย่างนี้นะ ฝั่งตรงข้ามกับเขมรคือเขมรที่อยู่ในไทยเขาได้ดูข่าวดูอะไร เขาเห็นทุกอย่างเขาเห็นว่า ประชาชน ในเขมรอดอยากไม่มีกิน ทหาร ที่รักษาดินแดนให้ไอ้หมาหุ่นน่ะ เขมรทหารเขมรไม่มีจะกิน ทหารเขมรไม่มีแดก มาขอข้าวไทยกิน ไอ้ด้วยความเป็นพระเอกของประเทศไทยอะนะ เขาจะมาลบกับมึงแท้ๆแต่เขาไม่มีแรงจะลบกับมึงอะ ไอ้คนไทยก็ยัง จะให้ข้าวมันแดก สงสารเขากลัวเขาไม่มีแรงมาลบกับตัวเอง งงไหมประเทศไทยอ่ะ เขาจะมาฆ่ามึง แต่มึงกลับ ให้อาหารเขากิน ด้วยความพระเอกของประเทศไทยอะเนาะ ถ้ามึงไม่มีแรงมาลบกับกู ไม่สมศักดิ์ศรีเว้ย งั้นมึงมาเอาข้าวกูไปกิน มึงกินเสร็จเมื่อไหร่ถ้ามึงมีแรงเมื่อไหร่มาบอกกูนะเดี๋ยวเรามาลบกันเนี่ย นิสัยคนไทยพระเอกละคร ถ้าเป็นเขมรนะยิ่งมึงไม่มีกินยิ่งมึงไม่มีแรงนะ สบายหวานหมู เขาจะได้ไม่ต้องออกแรงเขา เดินไปเอาตีนเขี่ยจมูกเฉยๆมึงก็ตายแล้ว แต่ไม่ใช่ไทยไทยคือมึงไม่มีแดกใช่ไหม อ๋อมึงมาเอากับกูเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงแดก มึงมีแรงเมื่อไหร่แล้วเราค่อยสู้กัน กูรำคาญชิบหายเลยความเป็นพระเอกของไอ้พวกคนไทยเนี่ย พระเอกเกิน ก็พูดง่ายๆก็คือถ้าคนเขมรที่อยู่ในไทยเขาจะฉลาด ทำไมเขาถึงได้อยู่ ทำไมเขาถึงได้มาเข้าข้างไทยก็คือ เขาเห็นความจริงไงเพราะโลกสมัยนี้มันอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในโซเชียลหมดแล้ว เขมรที่อยู่ในไทยเขารู้ว่าไทยอดอยากยังไง ไทยมีอะไรไหมหรือว่าไทยไม่มีอะไร เขมรมีอะไรไหมหรือว่าเขมรไม่มีอะไรเขารู้ มันต่างจากเขมรที่อยู่ในประเทศมันที่โดน ไอ้ตระกูลนี้หลอกให้หูหนวกตาบอดมันก็คิดว่าไอ้พวกนี้เทวดา ไอ้พวกนี้ทำเพื่อประเทศชาติไอ้พวกนี้คือ ช่วยคนเขมรแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ความจริงมึงถาม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมึงที่มาทำงานในประเทศไทยว่าความจริงเป็นยังไง คนเขมรส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ได้อยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้ เพราะเขามีประเทศไทย ให้เขาทำการทำงานให้เขามีเงิน ให้เขามีเงินเดือนส่งไปให้พ่อแม่ส่งไปให้ลูกอยู่เขมร ซื้อข้าวกินซื้อขนมกิน เอามาวัดกันเลยคนเขมรที่อยู่ในไทย กับคนเขมรที่อยู่ในประเทศเขมรเนี่ย ความเป็นอยู่ต่างกันเยอะ ขนาดประชาชนธรรมดา มันคิดว่ามันมีกิน ถ้ามึงได้ดูคลิป ที่ไอ้ พวกทหารก็แชร์มาเยอะแยะนะ ขนาดเขาเป็นคนของรัฐแท้ๆพูดง่ายๆก็คือว่าเขาเป็นข้าราชการเขามีเงินเดือน ของทหารเขมรนะเขายังไม่มีกินเลย มึงดูคลิปแต่ละคลิปดิ ข้าวใส่ใบไม้กิน ทำอาหารมาใส่ถังแฟบใส่ถังผงซักฟอกของไทยอ่ะ แล้วก็มาแบ่งกันกินไม่ใช่มาแบ่งกันกินหรอก มาแย่งกันกินเหมือนหมาจรจัดอ่ะ ใส่ถังผงซักฟอก มาเทแบ่งกันกินแย่งกันกินเหมือนหมาขี้เลื้อนอ่ะหมาจรจัดประเทศไทยอ่ะ ทหารไทยกินทุเรียน กินละมุดกินลองกองหน้านี้นะ ทหารเขมร กินกล้วยป่ากล้วยดิบ จิ้มเกลือ ทหารไทยกินข้าวผัดอเมริกันกินข้าวผัดทะเลกินข้าวผัดปลาหมึก แกงเขียวหวานแกงไตปลาแกงหน่อไม้เยอะแยะ แต่ทหารเขมรกินข้าวโรยเกลือ กินข้าว หยอดน้ำปลา เนี่ยไอของพวกนี้นะเชื่อนะว่า ถ้าไอฮุนมันปล่อยให้มีเน็ต ในประเทศมันนะ ถ้าไอฮุนมันปล่อยให้มีเน็ต ถ้าคนในประเทศของมันมาเจอคลิปแบบนี้เชื่อเหอะ ไม่มีใครรักมันหรอก แต่ด้วยว่าประเทศมันโดนเขาปิดหูปิดตาหมดไงไอ้พวกนี้มันอยู่แค่ในกะลามันไม่ได้เห็นโลกกว้างเหมือนไอ้คนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยอะ ยังไงมันก็โง่อยู่ดีเพราะว่ามันไม่ได้ ท่องเว็บไซต์มันไม่ได้มีคลิปมีอะไรดูเหมือนคนเขมรที่อยู่ในไทย ไอเราก็ไม่ได้อยากจะว่าพวกมันนะก็เรามีคลิปดูเนาะ เราก็เปรียบเทียบเอาว่าอะไรคือความจริง อะไรคือมันอยากได้หน้า อะไรคือความชนะที่แท้จริงกับ อะไรคืออยากจะชนะ นี่แหละเขาเรียกว่าเรื่องของความจริงกับเรื่องของความเพ้อฝันเรื่อง เพราะคนเราจินตนาคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกมันแล้ว ความคิดความจินตนาของคนแต่ละคนอ่ะมันอยู่ที่ เขาได้เห็นอะไรมั่งเขาได้รับรู้อะไรมั่ง ก็ได้แต่ภาวนาว่าอยากจะให้ไอ้พวก เขมรกลุ่มนั้นน่ะ มีโอกาสมีเน็ตใช้ได้มีโอกาสได้ดูคลิป ได้ท่องเว็บได้ดูโทรศัพท์แบบเต็มที่อ่ะ มันจะได้ฉลาดเหมือนไอ้ คนเขมรที่อยู่ในไทยอ่ะ ครับผมก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่าคุยกัน ในคลิปหน้าก็ ฝากติดตามด้วยนะครับของ ช่องจ๋าหน้าโจร Channel ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ